อู่ซ่อมรถโทรมๆแห่งนี้ กำลังซ่อนบางสิ่งที่อันตรายกว่าปืน เขาเป็นแค่ช่างซ่อมรถธรรมดา หรือคือสัตว์ร้ายที่เลือกหลับไหล เมื่อแก๊งอันธพาลบุกมาเรียกค่าคุ้มครอง พวกมันไม่รู้เลยว่า กำลังยืนอยู่ต่อหน้าราชาที่ไม่ควรถูกปลุก เสียงโลหะเสียงลมหายใจและความเงียบ กำลังบอกว่าคืนนี้ จะไม่มีใครออกไปเหมือนเดิม ถ้าคุณคิดว่านี่คือเรื่องของคนอ่อนแอ คุณคิดผิดตั้งแต่แรก เพราะเมื่อมังกรลืมตา โลกทั้งใบจะต้องจำชื่อเขาภายในอู่ซ่อมรถเก่ากลิ่นน้ำมันเครื่องลอยอวนปะปนกับกลิ่นเหล็กร้อน เสียงพัดลมเพดานหมุนช้าเหมือนกำลังหายใจอย่างเหนื่อยล้า ชายคนหนึ่งในชุดช่างเปื้อนคราบน้ำมันก้มหน้าขันนอด มือหยาบสัมผัสโลหะเย็นเฉียบจนรู้สึกชา ดวงตานิ่งสงบเหมือนสนามลึกที่ไม่มีใครมองเห็นก้นบึ้ง ประตูเหล็กอู่ถูกถีบเปิดเสียงดังสนั่น แรงสั่นสะเทือนแล่นผ่านพื้นคอนกรีตขึ้นมาถึงฝ่าเท้า อากาศในอู่เปลี่ยนเป็นหนักอึ้งในเสี้ยววินาที กลุ่มชายแปลกหน้าก้าวเข้ามา รองเท้าบูทเหยียบพื้นดังชัดทุกก้าว กลิ่นเหงื่อกลิ่นบุหรี่และความก้าวร้าวลอยปะทะจมูก หัวหน้ากลุ่มหัวเราะต่ำ เสียงนั้นบาดหูเหมือนโลหะขูดกัน สายตาเขากวาดมองอู่ราวกับเลือกเหยื่อ โต๊ะเหล็กถูกเตะล้ม ประแจกลิงก์ไปชนผนังเกิดเสียงแหลม หัวใจของช่างซ่อมรถเต้นช้าลงอย่างผิดปกติ ฝ่ามือของเขาหยุดนิ่งบนเครื่องยนต์ โลหะเย็นจัดเหมือนเตือนความทรงจำเก่า ความเงียบในอู่แน่นจนแทบหายใจไม่ออก เงินค่าคุ้มครองถูกเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงดูถูก คำพูดนั้นกระแทกอากาศเหมือนหมัดที่มองไม่เห็น ชายชุดช่างเงยหน้าขึ้นช้าๆ แสงไฟสะท้อนดวงตาของเขา ประกายบางอย่างวาบขึ้นเพียงชั่วพริบตา เหมือนสัตว์ร้ายที่ตื่นจากการหลับไหลยาวนาน หนึ่งในอันธพาลคว้าเหล็กแป๊บ ปลายโลหะลากกับพื้นเกิดเสียงครูดลึกเข้าไปในสมอง ผิวหนังของช่างซ่อมรถรับรู้ถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น อากาศรอบตัวเริ่มสั่น เสียงหัวเราะของแก๊งค่อยๆเงียบลง ความเย็นแผ่จากกลางอกของชายผู้นั่งนิ่ง เขาลุกขึ้น เก้าอี้เหล็กขูดพื้นช้าๆ เสียงนั้นทำให้ใครบางคนกลืนน้ำลายอย่างฝืนๆ กล้ามเนื้อใต้เสื้อช่างขยับเล็กน้อย ลมหายใจในอู่หยุดพร้อมกัน ก่อนที่มือของชายซึ่งไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงคือราชามังกรจะขยับไปแตะขอบโต๊ะที่บิดงจากแรงเตะปลายนิ้วสัมผัสโลหะที่เย็นและบิด ความทรงจำเก่าหลั่งไหลเหมือนคลื่นดำจากก้นทะเล เสียงโลหะครางเบาเมื่อโต๊ะเหล็กถูกยกขึ้นด้วยมือเดียว สายตาของแก๊งอันธพาลแข็งค้างราวกับถูกตรึง อากาศในอู่ซ่อมรถแน่นจนปอดเหมือนถูกบีบ เหงื่อไหลจากขมับของหัวหน้าแก๊ง กลิ่นสนิมผสมกลิ่นความกลัวชัดเจนขึ้น เสียงพัดลมเพดานดังอื้ออึงเหมือนกลองศึก โต๊ะเหล็กถูกวางลงช้าๆ พื้นคอนกรีตร้าวเป็นเส้นบาง แรงสั่นสะเทือนสะกิดกระดูกสันหลังของทุกคน ชายในชุดช่างเงยหน้าขึ้นเต็มที่ ดวงตาไม่ใช่ของคนธรรมดาอีกต่อไป ลึกเย็นและหนักหน่วงเหมือนมังกรที่กำลังจ้องเหยื่อ หนึ่งในอันธพาลถอยหลัง รองเท้าบูทสะดุดเศษเหล็กจนเสียหลัก เสียงลมหายใจแตกพร่าชัดเจน เหล็กแป๊บถูกยกขึ้นด้วยมือสั่น กล้ามเนื้อแขนเกร็งแต่ไร้ความมั่นใจ เสียงโลหะกระทบอากาศเบาหวิว ชายชุดช่างก้าวออกจากแสงเงา ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นเย็นเฉียบ ทุกก้าวทำให้ความเงียบแตกเป็นเสียง เขาหยุดตรงหน้าแก๊ง ระยะห่างใกล้พอจะได้กลิ่นลมหายใจของกันและกัน อากาศเหมือนหยุดเคลื่อนไหว มือหนึ่งเอื้อมไปจับเหล็กแป๊บ นิ้วบีบแน่นจนโลหะส่งเสียงคราง สีหน้าของอันธพาลซีดลงทันที เหล็กถูกบิดงอช้าๆ เสียงแตกดังสะท้อนผนังอู่ ความกลัวกระแทกหัวใจทุกดวง หัวหน้าแก๊งพยายามหัวเราะ เสียงนั้นขาดหายกลางคัน ลูกกระเดือกกระตุกแรง ชายในชุดช่างเอนศีรษะเล็กน้อย สายตามองเหมือนชั่งน้ำหนักชีวิต ความเย็นไหลผ่านหลังคอของทุกคน ร่างหนึ่งทรุดลงโดยไม่รู้ตัว เข่ากระแทกพื้นดังทึบ เสียงนั้นดังเกินไปในความเงียบ กลิ่นปัสสาวะผสมกลิ่นเหงื่อกระจาย ความอับอายลอยคลุ้ง ไม่มีใครกล้าขยับ เสียงเครื่องยนต์เก่าดังคลิกเบา เหมือนสัตว์โบราณกำลังตื่น เงาของชายชุดช่างทอดยาวผิดสัดส่วน แสงไฟกระพริบ ภาพในอู่สั่นไหวเหมือนภาพฝันร้าย หัวใจของแก๊งเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาขยับเพียงปลายนิ้ว อากาศรอบตัวสั่นสะเทือน ผนังเหล็กส่งเสียงกังวานต่ำ ดวงตาของราชามังกรสะท้อนแสงแดงจาง ความลับที่ถูกซ่อนเริ่มเผยตัว แรงกดดันหนักอึ้งกดทุกคนลงกับที่ ลมหายใจของเขาสม่ำเสมอและลึก ตรงกันข้ามกับเสียงหอบของผู้บุกรุก ความแตกต่างนั้นน่าหวาดหวั่น ชายชุดช่างยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบ เหมือนพายุที่หยุดนิ่งก่อนพัดถล่ม และอู่ซ่อมรถเล็กๆแห่งนี้กำลังจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่ไม่มีใครในแก๊งอันธพาลคาดคิดเสียงโลหะในอู่ยังสั่นสะเทือนเบาๆ เหมือนเสียงสะท้อนจากส่วนลึกของถ้ำ ราชามังกรขยับไหล่ช้าๆ ข้อกระดูกดังกรอบแกรบใต้ผิวหนัง แรงกดดันแผ่ออกมาจนผิวหนังของผู้บุกรุกเย็นเฉียบ สายตาของเขากวาดมองทีละคน เหมือนนับลมหายใจ เหมือนเลือกใครจะล้มก่อน หนึ่งในแก๊งพยายามก้าวถอย ส้นรองเท้าลื่นไปกับคราบน้ำมัน ร่างนั้นล้มกระแทกพื้นเสียงดัง เสียงล้มทำให้ความเงียบแตก หัวใจทุกดวงกระตุกพร้อมกัน อากาศในอู่เหมือนหดแคบลง ราชามังกรเอียงศีรษะเล็กน้อย ดวงตาจับจ้องร่างที่ล้ม ความเย็นในแววตานั้นลึกจนเหมือนหลุมไร้ก้น เขาก้าวเข้าไปใกล้ กลิ่นเหงื่อและความกลัวแรงจนแสบจมูก ลมหายใจของชายที่ล้มสั่นระริก มือใหญ่เอื้อมลงไป เงาของมือคลุมใบหน้าอีกฝ่าย แสงไฟเหนือศีรษะสั่นไหว นิ้วแตะพื้นใกล้แก้มของชายผู้นั้น แรงสั่นสะเทือนแล่นผ่านคอนกรีต ร่างที่ล้มแข็งค้างเหมือนถูกแช่แข็ง เสียงกลืนลมหายใจดังชัด ความเจ็บปวดที่ยังไม่มา กลับน่ากลัวยิ่งกว่า ราชามังกรลุกขึ้นช้าๆ สายตาเปลี่ยนเป้าหมาย ไปยังหัวหน้าแก๊งที่ยืนตัวแข็ง หยดเหงื่อไหลลงคาง กระแทกพื้นเป็นจังหวะ เหมือนนาฬิกานับถอยหลัง หัวหน้าแก๊งพยายามพูด เสียงแหบแห้งแทบไม่เป็นคำ ริมฝีปากสั่นจนควบคุมไม่ได้ ราชามังกรยกมือขึ้นเพียงเล็กน้อย ทุกเสียงหยุดลงทันที แม้แต่พัดลมเพดานยังดูเหมือนช้าลง ความเงียบกดทับหู เลือดสูบฉีดดังในศีรษะ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขาก้าวไปอีกหนึ่งก้าว พื้นคอนกรีตแตกร้าวเพิ่ม เศษปูนกระเด็นกระทบรองเท้าบูท เสียงแตกนั้นเหมือนสัญญาณ สายตาของแก๊งเปลี่ยนเป็นตื่นตระหนก สัญชาตญาณเอาชีวิตรอดเริ่มดิ้นรน ราชามังกรหยุดตรงหน้าหัวหน้าแก๊ง ระยะห่างใกล้จนสัมผัสลมหายใจ กลิ่นความกลัวเข้มข้นจนขมลิ้น มือใหญ่ยกขึ้นช้าๆ เส้นเลือดปูดชัดใต้ผิว แรงที่ยังไม่ปล่อยทำให้ร่างตรงหน้าสั่นสะท้าน แสงไฟกระทบดวงตานิ่งสงบ ประกายแดงจางสะท้อนในม่านตา ความจริงที่ซ่อนมานานเริ่มกดทับอากาศ รอบตัวไม่มีใครขยับ ไม่มีใครกล้าหายใจแรง อู่ซ่อมรถเล็กๆกลายเป็นกรงปิดตาย เสียงโลหะจากเครื่องมือสั่นอีกครั้ง เหมือนรับรู้ถึงพลังที่ตื่นเต็มที่ ความรู้สึกหนาวเย็นไหลผ่านกระดูกของทุกคน ราชามังกรยืนนิ่ง พลังที่ยังไม่ปลดปล่อยกดอากาศให้หนักอึ้ง และช่วงเวลานี้ยืดยาวราวกับไม่มีจุดสิ้นสุดแรงกดดันยังคงแผ่ขยาย เหมือนน้ำหนักของภูเขาทับลงบนอก เสียงหายใจของใครบางคนขาดเป็นช่วง ลำคอแห้งผากเหมือนกลืนทราย ลิ้นรับรสขมของความกลัว ราชามังกรลดมือลงเล็กน้อย แต่แรงอัดในอากาศไม่จางหาย กลับนิ่งและหนักกว่าเดิม สายตาของเขามองทะลุร่างตรงหน้า เหมือนเห็นความคิดที่พยายามหนี ทุกความตั้งใจถูกเปลือยออกมา หัวหน้าแก๊งสั่นทั้งตัว เข่ากระแทกกันเกิดเสียงเบา ความหยิ่งผยองหายไปจนหมด เสียงโลหะจากเพดานดังเอียดอาด โครงสร้างอู่ครางต่ำ เหมือนรับรู้ถึงพลังที่ไม่ควรตื่น ราชามังกรขยับนิ้วมือ อากาศหมุนวนเป็นคลื่นบาง ขนแขนของทุกคนลุกชัน แสงไฟส่องสะท้อนหยดเหงื่อ เม็ดเล็กๆไหลลงตามกราม หยดลงพื้นเป็นจุดมืด หนึ่งในแก๊งพยายามยกไม้ แขนกลับหนักราวกับถูกถ่วง แรงต่อต้านที่มองไม่เห็นกดลงมา ไม้หลุดจากมือ กระแทกพื้นเสียงทึบ เสียงนั้นดังเกินไป ราชามังกรเหลือบตามอง เพียงชั่ววินาที แต่เพียงพอให้หัวใจอีกฝ่ายแทบหยุด ผิวหนังของผู้บุกรุกรู้สึกเหมือนถูกลมหนาวกัด ทั้งที่อากาศร้อนและอับ เหงื่อเย็นเฉียบไหลตามสันหลัง เสียงพัดลมเพดานช้าลง จังหวะไม่สม่ำเสมอ เหมือนหัวใจที่เริ่มเสียจังหวะ ราชามังกรก้าวไปด้านข้าง เงาของเขาครอบคลุมกำแพงเครื่องมือ ประแจและคีมสั่นพร้อมกัน โลหะกระทบกันเบา เสียงนั้นเสียดแทงประสาท ความตึงเครียดขยายจนแทบระเบิด สายตาของแก๊งเริ่มแตกตื่น ไม่มีใครมองหน้ากัน ทุกคนมองหาทางรอดที่ไม่มีอยู่ ราชามังกรหยุดยืนกลางอู่ ฝ่าเท้ากดพื้นแน่น รอยร้าวใหม่แผ่ออกเป็นเส้น กลิ่นน้ำมันเครื่องเข้มขึ้น ปะปนกับกลิ่นเลือดจากริมฝีปากที่ถูกกัด รสโลหะกระจายบนลิ้น เขาสูดลมหายใจลึก อากาศรอบตัวหดเข้าหาเขา เหมือนถูกดูดเข้าไปในจุดเดียว เสียงครางต่ำหลุดจากโครงเหล็ก ผนังสั่นไหว ฝุ่นร่วงลงจากคาน ราชมังกรลืมตาขึ้นเต็มที่ ดวงตานิ่งสงบแต่ลึกเกินอย่าง แรงกดดันพุ่งขึ้นอีกระดับ ร่างของผู้บุกรุกบางคนทรุดลง มือยันพื้นสั่น กระดูกส่งเสียงประท้วง หัวหน้าแก๊งพยายามถอย หลังชนประตูเหล็ก ทางหนีถูกปิดตาย เสียงโลหะของประตูสั่น แรงสั่นสะเทือนส่งผ่านฝ่ามือ ความเย็นกัดเข้าไปถึงกระดูก ราชมังกรก้าวเข้าใกล้อีกครั้ง ระยะห่างหายไป อากาศหนาแน่นจนหายใจแทบไม่ออก มือของเขายกขึ้นช้า นิ้วกางออก พลังที่มองไม่เห็นบีบอัดพื้นที่ เสียงกระแทกดังรอบอู่ เครื่องมือหลุดจากที่แขวน โลหะกระจายเต็มพื้น เสียงร้องติดคอ ดวงตาเบิกกว้าง ความจริงเริ่มชัดเจนเกินจะปฏิเสธ ราชามังกรยืนนิ่งท่ามกลางความโกลาหล พลังยังไม่ปลดปล่อยทั้งหมด และช่วงเวลานี้ยังคงยืดเยื้อเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีทางตื่นแรงกดดันค่อยๆคลายลง เหมือนพายุที่เลือกสงบก่อนทำลายทุกสิ่ง ราชามังกรลดมือลงช้าๆลมหายใจในอู่เริ่มไหลเวียนอีกครั้ง แต่ความเงียบยังคงหนักอึ้ง แก๊งอันธพาลทรุดอยู่กับพื้น ไม่มีใครกล้าสบตา ความหยิ่งโสแตกสลายจนไม่เหลือเค้าเดิม แสงไฟหยุดกระพริบ เสียงพัดลมกลับมาหมุนตามปกติ อู่ซ่อมรถดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ราชามังกรหันกลับไปยังโต๊ะเหล็ก หยิบประแจที่ตกอยู่ขึ้นมา มือที่มั่นคงเหมือนเดิม เขานั่งลง เสียงโลหะกระทบเบา ท่าทางกลับเป็นเพียงช่างซ่อมรถธรรมดา ดวงตาคมกริบปิดลงครู่หนึ่ง พลังทั้งหมดถูกกลืนกลับสู่ความเงียบ มังกรกลับสู่เงา แก๊งอันธพาลค่อยๆคลานออกจากอู่ ไม่มีเสียงข่มขู่ มีเพียงเสียงลมหายใจที่รอดชีวิต ประตูเหล็กปิดลงช้าๆ เสียงดังสะท้อนยาว ตัดขาดโลกภายนอก กลิ่นน้ำมันเครื่องยังคงอยู่ แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องผ่านช่องหน้าต่าง อู่ซ่อมรถกลับสู่ความสงบ ราชามังกรก้มหน้าซ่อมเครื่องยนต์ต่อ เสียงนอตอถูกขันแน่น ชีวิตที่ซ่อนเร้นดำเนินต่อไป ตำนานยังคงหลับไหล รอวันที่จำเป็นต้องตื่นอีกครั้ง